เอาละครับสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันด้วยนะครับนะแล้ววันนี้ก็มาอยู่กับมิสเตอร์คูณสี่ไม้เช่นเดิมสูตรเปี้ยงๆปังๆวันนี้มีทุนที่996นะครับนะขอขึ้น bet หนึ่งก่อนแล้วก็ทิ้งไปนะกดโทโบนิดหน่อยกลับลงมาซื้อกันที่ไม้150 บาทนะ สูตรนี้จะใช้ได้กันอีกหรือเปล่านะเรามาอัปเดตกันใหม่นะมา ข้างล่างไหลว่าไงโอ้โหเฉียดตายนะแต่ก็ยังไปได้ต่อขอบนต่อนะ บนต่อบนต่อบนให้เล่นไหม นะ บนไม่ให้เล่นนะโอ้โหนะเอาอีกไม้หนึ่งอีกไม้หนึ่งวันนี้แปลกๆแล้วนะวันนี้แปลกๆแล้วนะ <laughs> ไม้แรกก็ดำแล้วนะทุกทีไม่เคยดำนะไม้แรกนะไม้สองว่าไงไม้สองต่อไปไหม ก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปก้าวต่อไปก้าวได้ต่อไหม <laughs> หรือว่าก้าวมืดนะว่าแล้ว โอ้โหมืดอีกแล้วนะ โอ้โหต้องแจ้งเตือนเพื่อนๆหน่อยแล้วครับนะว่าสูตรนี้นี่โอ้โหน่าจะต้อง พักๆก่อนนะนะพักสูตรนี้ก่อนไหม เอาลองดูอีกรอบนึงอีกรอบนึง มาบนต่อบนต่อ โอ้โหสูตรนี้ ไปต่อนะไปได้ต่อสปินยังไปได้ต่อ กำกึ่งนะไปได้ต่อ กำกึ่งแต่ก็จะขอลองเสี่ยง ไปต่อไปต่อเว้ย โอ้กระตุกนิดหน่อยนะกระตุกนิดหน่อยนะ กระตุกนิดหน่อยกระตุกอีกแล้วกระตุกอีกแล้ว มาไปดิเต็มแม็กนะอัดไปเลยอัดไปเลย เต็มคาราเบลนะมาสตาร์ทกันเลยดีกว่าตรงนั้นปล่อยทิ้งไปเลยกลัวมันมืดแล้ว โอ้โหมืด มืดสองไม้นะโอ้โหสงสัยต้องแจ้งเตือนเพื่อนๆในกลุ่มหน่อยนะครับนะว่าแปะนี่ไม่ได้นะสูตรนี้ช่วงนี้ค่อนข้างไม่ได้นะ มาไหมไม่น่าจะมาหรอกนะ ไม่เคยจะได้นะเอาจริงๆนะผมไม่เคยจะได้เลยนะ <laughs> เล่นแบบนี้ไม่เคยจะได้นะครับนะสปินเพิ่มเนี่ย ของเกมแปะนะ ของเกมแปะนะ แต่ค่อนข้างยากนะแปะนอนยังง่ายกว่าอีกนะครับนะ แปะนอนยังง่ายกว่าเลย เอาดิเอาดิเอาดิประทัดไหมประทัดไหมติดประทัดแน่นอนไม่รู้ติดประทัดแล้วติดควีนติดควีนนี่ติดควีนประทัดหน่อยไหมโอ้โหนะ โอ้โหประทัดไม่มาแต่หนึ่งเปี้ยงก่อนนะ super mega win นะครับนะ เอาหน่อยดิแปะเอาหน่อยแปะเอาหน่อยคืนทุนให้หน่อยจ้ะคืนทุนให้หน่อย ประทัดมา10ไหม10ไหม10ได้อยู่10ได้อยู่1เปี้ยง1เปี้ยงอีก1ดอกนะ โอ้โหนะรอบนี้ขอเอาคืนกันบ้างขอเอาคืนกันบ้าง <laughs> มันต้องเอาคืนเลยนะ <laughs> โอ้โหมืด2ไม้แรกนะกระอักเลือดกันเลยทีเดียวนะ150 บาท ไม่ใช่ดิ300ดินะ มืด2รอบอ่ะนะต้อง300ตอนนี้ก็ได้กำไรไหมได้กำไรอยู่150นะครับนะ กำไรอยู่150แล้วกำไรอยู่150แล้วพกทุนมาที่996นะครับนะ เอ็ดไหลต่อไหม1เปี้ยงก่อนนะ1เปี้ยงก่อน ได้เอ็ดมาก็ได้กำไรเพิ่มมาอีกนะ ไม่รู้จะมืด3ไม้ไหมดินะ นะ กลัวมันจะมืด3ไม้เนาะ แปลกแปลกแปลกมากวันนี้นะแปลกมากนะ เอามา รอบสุดท้ายแปะนอนมาหน่อยดิ ได้แค่ฝันนะได้แค่ฝันนะ โอ้โหรอบนี้792เลยอะนะช่วยชีวิตได้เยอะเลยช่วยชีวิตได้อย่างเยอะมากอะ เอา ต่อรอบสุดท้ายท้ายสุดนะ สุดท้ายท้ายสุดจะจ่ายเยอะหรือไม่ขอบนบนก่อนละกันเนาะ ขอบนบนก่อน บนบนบน ไปต่อ ข้างล่างข้างล่างยอมให้เล่นต่อไหมข้างล่างยอมไม่เล่น เชี่ยตายโอ้โหโอ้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  โอ้ โอ้ใจหายใจคว่ำนะ โอ้ โหต้องบอกเพื่อนๆในกลุ่มก่อนแล้วนะทริคนี้นะโอ้สูตรนี้แบบ ขอลุ้นก่อนลุ้นก่อนดิขอลุ้นอีกทีนึงขอลุ้นอีกทีนึง มันก็โอเคอยู่นะแต่ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับนะเพราะว่ารอบแรกมันอยู่ใกล้เข็มแล้วนะถ้ากดต่อไปนี่มันมืดแน่นอนไม่เอาดีกว่า กลัวนะวันนี้แปลกๆต้องพอแค่นี้ต้องหยุดไว้ก่อนแค่นี้หรือเปล่า มาหน่อยจ้ะมาหน่อยจ้ะกำไรอยู่ไหนกำไรอยู่ไหนต้องให้ได้กำไรหน่อยนะต้องให้ได้กำไรหน่อย โหสูตรนี้ต้องขอพักไว้ก่อนเนาะ เหมือนตัวเกมมันจะจับทางเราได้เลยเนาะเราเล่นสูตรนี้บ่อยนะเล่นสูตรนี้บ่อยเกินไปอ่ะ มันจับต้นชนปลายเราถูกเรียบร้อยเลยนะ ดูดิโอ้ขาดทุนนะขาดทุนไม้นี้ขาดทุนอยู่ ขาดทุนอยู่นะ นะเราซื้อ150อ่ะนะ ก็ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้มิสเตอร์คูนกันด้วยนะครับนะแล้วมาเจอคลิปดีๆมันๆอย่างนี้ทุกวันเลยแต่มาแจ้งข่าวด้วยนะว่า ที่แปะนี้ สิ่งนี้ก็หยุดไปก่อนเนาะ ไม่ไหวนะ
I see you through the clouds. I feel you when it rains.